ตอนนี้แฟนผีก็รอลุ้นนะครับการเปิดตัวของราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าคนใหม่ที่ย้ายมาจากอตาลันตานะครับหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กก็เป็นการตอบโจทย์สำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับที่แฟนผีรวมไปถึงเอริค เทน ฮากเนี่ยต้องการจะได้มาเติมเต็มในเกมรุกมีทัศนะจากสแตนคอริมอร์นะครับอดีตกองหน้าชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลก็ในฐานะที่เขาเป็นสื่อเขาก็แสดงความเห็นถึงฮอยลุนด์ว่าเป็นกองหน้าเบอร์เก้าสไตล์คลาสสิกอ่ะก็คือเป็นกองหน้าในแบบยุคเก่ามีรูปร่างสูงใหญ่ทะลุทะลวงได้ดีแล้วก็มีจังหวะจู่โจมที่อันตรายในกรอบเขตโทษนี่คือองค์ประกอบสำคัญเลยที่เอริค เทน ฮากต้องการให้มีกองหน้าเข้าไปกดดันกองหลังฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษและการเก็บบอลในแดนหน้านี่คือคุณภาพที่แฟนผีก็คาดหวังว่าเขาจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเพราะในสถานการณ์ที่ขาดกองหน้าอย่างช่วง pre-season เนี่ยเราสังเกตได้ชัดเจนเลยเกมรุกที่สร้างสรรค์ไปได้แต่จบไม่สำเร็จเนี่ยมันน่าอึดอัดขนาดไหนสำหรับการเปิดตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับเมสันเมาส์หรือองเดโอนาน่าสำหรับการเปิดตัวที่มันจะไม่มีการเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าภาพที่มีการถ่ายทำเหมือนอย่างที่เราเห็นเมสันเมาส์เปิดตัวอะไรอย่างนั้นแต่การเปิดตัวของฮอยลุนเนี่ยมันจะเป็นตรงกับอีเวนต์สำหรับเกมอุ่นเครื่องวันเสาร์เนี่ยครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลองครับในเกมกระชับมิตรนั่นคืออีเวนท์ที่ปีศาจแดงหวังว่าจะจัดขึ้นเพื่อที่จะเปิดตัวฮอยลุนไปในตัวครับซึ่งรูปแบบการเปิดตัวลักษณะนี้เราเคยคุ้นชินมาแล้วตั้งแต่ในตอนที่ราฟาเอล วารานเปิดตัวกับยูไนเต็ดเช่นเดียวกับคาเซเมโร่มาเปิดตัวในสนามเลยและฮอยลุนก็จะเป็นคนต่อไปที่เปิดตัวในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็มาดูกันว่าภาพในการ grand opening ของฮอยลุนเนี่ยมันจะสวยสดงดงามและน่าประทับใจขนาดไหนครับ